ตะลุยสวนเกษตรน้องนิดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สิบห้า วันผ่านไปแล้วนะคะ กับแปลงใหม่ของเรานะคะมะเขือเปราะแปลงใหม่ของเราตอนนี้ติดหมดแล้วครึ่งเดือนแล้วเนาะตอนนี้ขนาดต้นก็ ยังเล็กอยู่ แต่ว่าเขาก็แตก แตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ แตกมาให้เราเห็นทุกต้นแล้วนะคะ บางต้นก็แตกสองสามยอดขึ้นมาให้เห็นนะคะ ความสมบูรณ์ ถือว่าโอเคผ่านนะคะ รอบนี้ สวยสวยสวยเหมือน เหมือนทุกครั้งเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราปลูกใหม่เนาะสิบห้าวันทั้งหมดเลยติดหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเรามี เรามีต้นที่เราดูแลเป็นพิเศษนะคะ โดยการทดสอบ ของเราเอง for คุณ for fan นะคะ ทำไว้ให้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่า for fan เนี้ยเขาทำอะไรบ้างกับต้นนี้เนาะ ไปคุยกับเขากันดีกว่า ไหนดูแลต้นไหนเป็นพิเศษกว่าลูกกว่าเมียนะ
ตัวนี้ตัวนี้
ทำอะไรบ้างกับเขาเนี่ย
ให้ให้ปุ๋ยเยอะกว่า ต้นอื่น อันนี้ ปุ๋ยประมาณเนี้ย ละลายน้ำ ร้อยซีซีสองร้อยซีซี
น้ำใส่เยอะไหมอ่ะ
ร้อยสองร้อยซีซี
ละลายกับน้ำเปล่าได้เลย
เออ
ละลายเร็วมากไหม
ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเกล็ด เอาสูตรเสมอรองพื้นก่อน ต้นละสิบกรัมนะ ก่อนปลูก
หลังจากนั้นพอละลายเสร็จทำยังไงต่อ
ปุ๋ยเยอะไปเดี๋ยวตาย
ใส่เยอะก็ไม่ดี ต้นยังเล็กอยู่
เออทีนี้ครึ่งหนึ่ง เอาตัวนี้ออกพอถึงสิบสิบสี่วัน
สิบสี่วันเอาตัวไหนออกคะ
มันจะมีตัวล่างสุด ตัวที่อยู่ล่างสุดเนี่ย เอาออก
อันนี้คือเอาออกไปแล้วใช่ไหมอ่ะ
อย่างต้นนู้นเอาออกแล้วต้นนู้นดูแลหน่อย
อ๋อตัวเล็ก
เอาตัวนี้ออก ตัวนี้ออก พอจบหลังจากนั้นไม่ต้องเอาออกอีกนะครับ เออ
ๆแล้วก็เอาปุ๋ยที่เราเตรียมมาตะกี้ลดลงไปเลย
เดี๋ยวน้ำมาลดเพิ่มอีก
อันนี้หัวร่องบริเวณหัวร่องนะคะ เราก็ไม่ปล่อยพื้นที่ว่างเปล่านะคะ เพราะว่าตรงนี้มันยังมีน้ำในสายยางไหลออกมา เราปลูกกวางตุ้ง โตแล้วโตแล้วค่ะ อ่า ใส่ปุ๋ยเสร็จทำยังไงอีก
เพิ่มน้ำตาม งั้นปุ๋ยมันจะไปกัดต้น
อ๋อ เดี๋ยวเราจะมารอดูอีกครั้งตามไม้ที่เราเสียบไว้นี่ใช่ไหมว่า
พิเศษ
โอ้ทำเครื่องหมายไว้ว่าต้นนี้พิเศษนะ
อืม ต้นนี้พิเศษ อันนี้
ดูแลพิเศษ
อันนี้รบกวน
อันนี้ช่วยทำอะไรอ่ะ
ดักยุง
นี่ช่วยดักยุง
เออ ยุงไปกัด
ก็เป็นแปลงใหม่ของเรานะคะ ดูแลพิเศษเนาะ
อาทิตย์หนึ่งถึงสิบวันใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง
อืม ใส่การใส่ปุ๋ยของเราก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงสิบวันนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวผ่านไป เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข้อมูลให้ดูเรื่อยๆเนาะว่าการดูแลพิเศษของเราจะเป็นยังไง อันนี้บริเวณหัวร่องค่ะ เราก็ปลูกกวางตุ้งทิ้งไว้เลย เผื่อจะได้กินเนาะ แล้วก็เป็นการ เอ่อ อันนี้ก็คือเป็นการใช้ธรรมชาติเข้าช่วยนะคะ เพื่อที่จะเรียกพวกแมลง พวกผึ้ง แมลงภู่ มาช่วยในการผสมเกสรค่ะ อันนี้คือเป้าหมายหลักของเรานะคะ ก็คือให้เขาใช้ธรรมชาติบำบัดค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข้อมูลให้เพื่อนๆได้เห็นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมาดูต้นพิเศษที่ ฟอร์แฟน ทำไว้ให้จ้า